ตอนเนี้ยมันก็มีคนทำแบรนด์ออนไลน์ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจสำคัญของการที่จะเปิดแบรนด์ออนไลน์ใหม่ๆในตอนนี้ครับคือตัวผมเองอ่ะผมคิดว่ามันจะต้องแบบมี uniqueness หรือว่ามี brand character ที่มันชัดหน่อย คือเราอย่าไปมองแค่ว่าเอ้ยแบบเนี้ยคนอื่นเขาทำแล้วขายดีเราก็เลยทำตามอะไรเงี้ย คือผมคิดว่ามันควรจะต้องมองให้
อืม
beyond กว่าตรงนั้น คือเอ้ยอาจจะเป็นแบบสไตล์ที่เราใส่ก็ได้นะการแต่งตัวของเราเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจว่าคนที่เป็นแบบเราเราเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้มีเราคนเดียวในโลกอยู่แล้วเนาะ
อืม
แบบคนที่แบบเป็นแบบเราเราเนี่ยมันจะแต่งตัวเอ้ยประมาณนี้เราต้องชอบคนนี้เขาคนอื่นเขาก็จะชอบเหมือนเราอะไรเงี้ย
อืม
หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบสายแฟชั่นจ๋าอยู่แล้วเงี้ยเราอาจจะแบบโอเคดูเทรนด์เมืองนอกมาเลยแล้วแบบเราเป็นแบรนด์ที่เน้นtrendy มากๆอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่คือหลักๆ คือคุณต้องมี brand character ที่มันชัดหน่อย อย่าไปแบบ เอ้ยเขาทำแบบนี้ดีฉันก็เลยทำบ้าง แบบนี้มันจะยากมากละยุคนี้เพราะว่าแบบแบรนด์ออนไลน์มันเยอะมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะของการที่ถ้าคนอยากทำแล้วอยากจะประสบความสำเร็จคือหนึ่งคือต้องเริ่มทำก่อน
อืม ครับ อ่า
ต้องเริ่มทำ
เยี่ยมครับ
คนส่วนใหญ่จะคิดบางทีคิดมา5
ไม่เริ่มสักที
ปีแล้วยังไม่ได้ทำเลยอะไรเงี้ยใช่
<laughs>